สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะตั้งค่าของ Domain Name เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการเผยแพร่เว็บไซต์ของเราไปแล้วนะคะ ทีนี้สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการนะคะในการตั้งค่า ส่วนที่เป็นคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์เดี๋ยวคุณครูจะพาลบตรงนี้ออกนะคะ ก็คือลบในส่วนของที่เป็นข้อคำถามอะไรตัวนี้ออก แต่ว่าเราจะใส่เป็นในลักษณะของคอมเมนต์แทนนะคะ วิธีการก็คือ เราก็เข้าไปนะคะ โดยใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Disqus นะคะ ก็จะเป็น Q พิมพ์ว่า DIS นะคะ QUS นะคะ แล้วกด Enter Disqus นี่จะเป็นแบบเว็บไซต์ที่ใช้เป็นบล็อกนะคะในการสร้างเราเข้ามานะคะในการใส่คอมเมนต์ อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรมเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีการคอมเมนต์นะคะ เป็นกดไลค์ชอบหรือไม่ชอบเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานะคะ เราก็ไปที่คำว่า get start นะคะ get start กดเข้าไปตรงนี้นะคะทำการสมัครนะคะเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ตัวนี้ก่อน ทีนี้ถ้านักเรียนใช้ในตัวส่วนที่เป็นอีเมลอยู่แล้วนะคะของ Google เนาะ ถ้าเป็นอีเมลของโรงเรียนสิงหวิทยาคมก็ไม่มีปัญหานะคะ เราก็กดเข้าไปที่ Google ตรงนี้ ล็อกอินนะคะ โดยใช้อีเมลของเราเข้าไป รอสักครู่นะคะ เขาจะพาเราเข้าไปที่ disqus.com ใช้อีเมลตัวนี้ใช่ไหม ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ รหัสผ่าน แล้วก็บอกว่าฉันไม่ใช่นะคะฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กดปุ่ม sign up เราจะเจอกับ2กล่องข้อความแบบนี้นะคะ ก็คือ I want comment on site นะคะ เป็นแบบ on site ก็คือเอาไปใช้แบบข้างนอกของไซต์ของเรา แต่ตัวนี้ครูเปาจะให้เลือกตัวที่ 2 นะคะ คือ I want to install Disqus on my site ก็คือเราจะเอาไปใส่ไว้ใน เว็บไซต์ของเรานะคะ ตรงนี้ที่เราจัดทำแล้วนะคะ เราก็กดไปที่นะ want to install Disqus my site กดเข้าไปตรงนี้ พอเรากดเข้าไปตรงนี้เสร็จนะคะ ให้เราใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อลงไป ครูเป้าตั้งชื่อว่าอะไรนะ Thai Temple ใช่ไหมคะ ก็เป็น THAI ก็คือชื่อเว็บของเรานะคะ TEM PLE นะคะ Category ก็คือเป็นลักษณะของการเป็นว่าเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มที่เราใช้แบบไหน เป็นธุรกิจหรือว่าเป็น Capability นะคะ หรือสไตล์เป็นสปอร์ต เป็นโฆษณานะคะ ของเราเป็น News นะคะ เลือกเป็น News ก็ได้แบบนี้นะคะ เป็นข้อความเป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็เลือกภาษานะคะ ภาษาที่จะใช้นะคะไม่มีเราก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะไม่มีเราก็เป็นภาษาอังกฤษแทนนะคะ นี่คือแปลภาษาเนาะ แล้วก็ create site นะคะ เลือกไปที่ create site รอสักครู่นะคะ พอเราเข้ามาที่หน้าจอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามส่วนนี้เราไม่ต้องเลือกนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นลักษณะถ้าเป็นแถบสีฟ้าตรงนี้คือ Start Trial ก็คือใช้แค่ 30 วันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทดลองแบบ Pro แบบ Business นะคะ แบบ Plus อันนี้ก็กำหนดระยะเวลา แต่ทีนี้เราจะใช้ตัวส่วนที่เป็น Basic ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ เพราะว่าเราจะใช้ในส่วนนี้นะคะ ของเขาแค่เอาไปแปะที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ว่าให้แสดงค่าคอมเมนต์ได้เท่านั้น เราก็ไปกดปุ่มที่ subscribe now นะคะ กดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาที่หน้าจอตรงนี้นะคะ ในหน้าจอตรงนี้เราก็มาดูว่าอันไหนที่เป็นเกี่ยวกับ Google Site ของเราบ้างนะคะ เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน จะเห็นว่ามันไม่มีเกี่ยวกับของ Google Site ของเราเลยนะคะ เราก็ต้องเลือกปุ่มตรงนี้ค่ะ I don't see my platform list ก็คือฉันไม่เจอ นะคะ ฉันไม่เจอ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่ฉันกำลังทำอยู่นะคะ เรากดเข้าไปในนี้ค่ะ นะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เข้ามาตรงนี้เราตั้งชื่อ นะคะ มาที่หน้าโค้ดนะคะ เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ select plan นะคะ ก็คือไปเลือกของ Basic เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการก๊อปโค้ดนะคะ ทีนี้โค้ดที่เขากำหนดมาให้ เราจะสนใจในส่วนที่เป็นส่วนที่1นะคะ ตรงนี้ ทีนี้ ในส่วนโค้ดที่เขาก๊อปมาให้ตรงนี้นะคะ มันยังใช้งานไม่ได้ในทีเดียว เพราะว่าเราจะต้องมาทำการแปลงโค้ดของเราก่อนนะคะ ก็คือไปกดที่ปุ่ม Copy ตรงนี้นะคะ Copy เสร็จแล้วนะคะ ไปเปิด โปรแกรมของ Notepad ขึ้นมานะคะ หรือว่าไปพิมพ์ในช่องของค้นหาตรงนี้ก็ได้นะคะ Notepad Notepad ตรงนี้นะคะ เปิดการใช้งานแอปตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวครูเป้าขยาย หน้าต่างขึ้น แล้วก็ไปที่ Edit นะคะ แล้วก็วาง ตรงนี้นะคะเป็นโค้ดที่เราก๊อปเข้ามา ทีนี้ส่วนที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ มีส่วนไหนบ้างก็คือมีบรรทัดนี้นะคะทำแถบสีคลุมลบออกนะคะ แล้วก็บรรทัดนี้ทำแถบสีคลุมกดปุ่ม delete นะคะ บนแป้นพิมพ์ แล้วก็ทำแถบสีคลุมบรรทัดที่ 3 ที่ 4 แบบนี้นะคะ แล้วก็มาบรรทัดตัวนี้เอาออกด้วยนะคะ เอาออกกดลงไป ทีนี้เดี๋ยวทำการขยับขึ้นนะคะ ขยับบรรทัดขึ้นมาก่อน พอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอขยับตัวนี้ด้วยค่ะ จุดที่เราจะต้องแก้ไขอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือ ในส่วนของคำว่า page underscore แล้วก็ URL ตัวนี้เราลบอันนี้ออกค่ะ ปึ๊บ ตรงนี้นะคะ ลบออกเสร็จแล้ว ทีนี้ในส่วนของเพจตัวนี้เราเอาออกด้วยนะคะ แต่ว่าเราคงคำว่า semicolon ตัวนี้เอาไว้นะคะ ทำแถบสีคลุม เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ให้เราใส่ single quote 2อัน ก็คืออัญประกาศเดี่ยวนะคะ ตรงงองูนะคะ งองูบนแป้นพิมพ์ แล้วให้เคอร์เซอร์มันกระพริบอยู่ระหว่างกลาง เรากลับไปที่เว็บไซต์ของเราค่ะ เว็บไซต์ของเรานะคะ ไปตรงคำว่า ปุ่มเผยแพร่ตรงนี้ เราต้องไปเอาคัดลอก URL นะคะ ที่เป็นส่วนที่เราเผยแพร่ ก็คือดูที่เว็บไซต์ที่เผยแพร่นะคะ เว็บไซต์ที่เผยแพร่ รอสักครู่ เราจะได้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเราให้ตั้งเป็นหน้า Home อยู่แล้ว ทำแถบสีคลุมนะคะ คลุมตรง URL แล้วก็ Ctrl C นะคะทำการคัดลอกหรือว่าคลิกเมาส์ปุ่มขวาแล้วไปที่คัดลอกก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้ง 2 วิธี พอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากลับไปที่หน้า Notepad ของเราตรงนี้ เอา เคอร์เซอร์ไปวางอยู่ตรงกลางระหว่างอัญประกาศเดี่ยว 2 อันนี้นะคะ แล้วกด Ctrl V นะคะ วางลงไปแบบนี้นะคะ วางลงไปแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราไปทำการลบบรรทัดนี้ด้วยค่ะ บรรทัดถัดลงมาเนี่ยคือ display นะคะ identifier นะคะ เอาออกแล้วก็ กดปุ่ม delete นะคะ แล้วก็เอาคำว่า page identifier ออกด้วยนะคะ คงตัวนี้เอาไว้นะ semicolon นะคะ ตรงนี้พิมพ์ผิดไม่ได้นะคะ ถ้าพิมพ์ผิดแล้วมันจะไม่แสดงผลเลย ใส่เครื่องหมายอัญประกาศคู่ลงไปนะคะ ที่อยู่ตรงงองู เสร็จแล้วเราก็ วางคลิกขวาแล้ววางก็ได้นะคะ หรือกด Ctrl V แล้วก็วาง พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการทำแถบสีคลุมไปแบบนี้ ไปที่ edit copy นะคะ ยุบกรอบหน้าต่างลง ปิดกรอบหน้าต่างแสดงผลเว็บไซต์ตัวนี้ซะ เรามาที่ตรงนี้ค่ะครูเปาลบอันนี้ออกเนาะ มีคำถามอะไร อันนี้เอาออกนะคะ แล้วก็เราจะมาแทรกตรงนี้นะคะ เราใช้ปุ่ม คำว่าฝังนะคะคำว่าฝังก็ได้ หรือว่าดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปที่ฝังแบบเดียวกันนะคะ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ จะมีกรอบหน้าต่างที่ชื่อว่าฝังจากเว็บขึ้นมา ไปที่ฝังโค้ดนะคะ แล้วก็วาง แล้วกดปุ่มถัดไปค่ะ รอสักครู่ ถ้าขึ้นสัญญารูปแบบนี้ก็แสดงว่ามันใช้งานได้นะคะ กดแทรกเข้าไปค่ะ ขยายตัวนี้ออก มันจะยังไม่แสดงผลนะคะ มีคำว่า produce อะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็เลื่อนอันนี้ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้นะ เอานี้ลงมานะคะ เอานี้ลงมาข้างล่าง โอ้เดี๋ยวขยับ โอ้ไล่ไปไล่มาอยู่นี่แหละ เอา เมาส์ทำไมไม่นิ่งเลยนะคะ จำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์เนาะ ขึ้นแล้วนะคะ ปรับไปปรับมาค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะสลับตำแหน่งกันนะคะ แบบนี้ พอเราได้อย่างนี้เสร็จเนาะเราเอายืดออกสักหน่อยสิ ตรงนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จมันจะยังไม่แสดงผลเนาะเราก็ไปทำการเผยแพร่นะคะ ไปที่เผยแพร่ เขาจะมีฉบับร่างนะคะ กับเผยแพร่ล่าสุดเนาะ ว่าเรามีการอัปเดตนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะ เราก็บอกว่าเผยแพร่นะคะ ไม่งั้นคอมเมนต์ที่เราตั้งจะไม่มานะคะ เนี่ยตรงนี้มันจะไม่มาเนาะที่อันเดิมของเราเนี่ยแบบเทียบตัวนี้นะคะ มันจะไม่มีนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ เราก็ไปที่เผยแพร่ เสร็จแล้วเราไปดูนะคะ ไปดูหน้าเว็บไซต์นะคะ ไปที่เผยแพร่ค่ะ แล้วพี่ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ เป็นยังไงนะ ไปกด produce นะคะ เห็นไหมคะ produce เสร็จแล้วนะคะ มันจะบอกว่า จะมีการเข้าไปคอมเมนต์นะคะ ตัวเนี้ยคอมเมนต์จำนวนผู้เยี่ยมชมนะคะเว็บไซต์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เขาจะกดแบบไหนนะคะ enable reaction นะคะ ก็คืออันนี้คือจะต้องเป็นที่ว่าเราเป็นเจ้าของเว็บเนาะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะคะ แต่ว่าปกติมันจะไม่ขึ้นนะคะ ตัวเนี้ย เห็นไหมคะ หายไปละ ก็สามารถที่จะเพิ่มตรงนี้เข้าไป แล้วเขาก็จะบอกว่า post at ใครเป็นคนโพสต์นะคะ หน้านี้ อันนี้คือเป็นการใส่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ในหน้าเว็บไซต์ของเราแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ว่าเราจะในเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะให้เขามีแสดงความคิดเห็นตรงเนี้ย จะมีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ทีนี้หลังจากที่นักเรียนทำคลิปตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ที่เราสมัครไว้ที่เว็บไซต์ของ Discard นี่เราเอาออกเลยนะคะ ไปที่ Log out ออกนะคะ คือเราสมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์ของเขาแล้วแหละแต่นี้นักเรียนก็ต้อง log out ออก เท่านี้เองนะคะ เว็บไซต์ของนักเรียนก็พร้อมส่งละเรียบร้อยนะคะ ในแต่ละหน้านะคะมีการใช้งานเนาะไปดูที่เว็บไซต์นะคะ แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็นโครงการนะคะ หรือว่าวิชา IS ก็เหมือนกันนะคะ ที่คุณครูสั่งไป นักเรียนก็สามารถเอามาส่งเห็นไหมมันจะมีคอมเมนต์อยู่ข้างล่างนะคะจำนวนผู้เข้าชมนะคะจัดทำโดยใคร นี่คือส่วนประกอบของเว็บไซต์ที่จะต้องส่งทั้งหมดนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะก็ครูเป้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนฝากติดตามในช่องของเอี่ยมเล่าเรื่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความตั้งใจในการทำคลิปดีๆนะคะ เพื่อที่จะออกมาเผยแพร่นะคะ สู่สังคม งั้นวันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ MIT App แล้วนะคะ งั้นคลิปนี้พบกันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ